เฮ้ไก่สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม FunkyFriday อีกแล้ว วันนี้ผมเห็นอัปเดตหนึ่งที่เปิดเข้าเกมมาตอนเช้า เห็นแบบเป็นอัปเดตหนึ่งอะคุณผู้ชมที่แบบ เอ้ยทำผมตกใจมากเลย เอ้ยเชี่ย เฮ้ยมึงเอาเข้ามาจริงเหรอ เป็นอัปเดตเนี่ย อัปเดตชาร่า เฮ้ยชาร่า โอ้ไม่ใช่ละ นั่นมันดราก้อนบอลนี่เป็นชาร่าแบบ คนอาจจะไม่รู้นะครับ ชาร่าคืออะไร ก็คือเป็น ตัวแซนใน Undertale อ่ะ เฮ้ย oh my god นี่เขาเอาเข้ามาจริงเหรอผมก็ลองสำรวจดูแล้วมันมีจริงเว้ย แล้วเขาก็เพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาด้วย เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ โอ้เขาเปลี่ยนฟอนต์ตรงไอ้เลขพวกนี้ด้วย What's new นะครับ ใส่ mod vs Chara Undertale Tab Oh my god ใส่เพลง Megalovania ที่แบบตืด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 เยอะเฮ้ย Ballistic Retro Respect O Remix โอเชียโอ้ โอ้มีโค้ดเอ้ยมีโค้ดมีโค้ดมีโค้ดคุณผู้ชม เราแจกโค้ดด้วยนะครับแน่โค้ดก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โค้ดคือ 250 M อ่ะ redeem เราจะได้ทั้งหมด 250 point นะครับ ใส่ Animation Chara Animation โอ้ แล้วก็ใส่ Chat Tag for PC and Mobile Shop Chat Tag นี่คืออะไร น่าจะแท็กเพื่อนแท็กคนอื่นหรือเปล่า มั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ไปเราก็ไปดูท่ากันดีกว่าผู้ชม ตอนแรกผมมาเลื่อนๆดูแล้วนี่แท็กนี่ บุมบ้าหรือเปล่าเนี่ย15,000มีตัง3,200โอบ้าหรือเปล่า มีอะไร2255ผมยังไม่ซื้อแล้วกันเพราะตังยังไม่ถึงให้ช่องดังๆเขารีวิวไปแล้วกัน เดี๋ยวชาร่านี่ไง useless account ช่างของมัน600 point นะครับ ใครอยากซื้อก็มาซื้อตรงนี้เลย แล้วก็มีท่าของแซนเนี่ย ลองเลื่อนออกมาอีก แซนแต่ราคา2เอ้ย ไม่ใช่2เลย1,250นะครับ ซื้อไปเลย นี่ไง โอ้ คุณผู้ชมตอนนี้ผมได้แซนมาแล้ว เดี๋ยวโบทมีอะไรไหม โอเค ไม่มี ไป เราไปลอง เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงแซน กับBallistic Remastered Remix นะครับ อยากลองดูอยากลอง เฮ้ยแม่งตื่นเต้นว่ะอัปเดตนี้มีอะไรที่แบบเยอะมากคุณผู้ชม <coughs> มา แล้วก็นะ interface อะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไปด้วยนะ ยังไง Undertale Sans Megalovania ยัดเค Bad Time Bad Time นี่คืออะไร นี่เป็นโหมดใหม่ใช่ไหม6 นาที เฮ้ยท่าดูท่าผู้ชม เดี๋ยว <laughs> ลืมปรับ ตอนแรกผม เตอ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 โอ้คุณผู้ชมฟังเพลงโคตรมัน โอ้ โอ้ยากอยู่นะเพลงเฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นปล่อยแสง ปล่อยแสง โอ้ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงอะไรด้วย เพลงมันยาวจังวะ โอ้ดีดีท่านี้ ปล่อยลำแสงคุณผู้ชมไอรอนแมนไอรอนแมน เดี๋ยวนะสกอร์400,000เลยเหรอบ้าหรือเปล่าเนี่ย โหคุณผู้ชมสกอร์400,000โอ้ไม่กอด เพลงเพราะมากเลยอะ สกอร์400,000จะ500,000แล้ว นี่ละเพลงปั๊มเงินเลยคุณผู้ชม ย่อโอ้กีตาร์ ได้ไฟฟ้า ว้า โคตรมันคุณผู้ชม เมื่อกี้สแปมก็อตไลท์ มันไกลมันยาวจังวะ โหคุณผู้ชมสกอร์600,000โอ้ my god ผิดเป็นร้อย <laughs> อุ้ยเพลงแม่งโคตรมัน โอ้
ใครอ่ะ
คุณผู้ชม
พี่ข้าวหอมเหรอ
เดี๋ยวนะต้องเสียง โอ้เดี๋ยวนะดูนั่นดูท่าดูท่าท่า เนี่ยดูดิ โอ้โคตรสวยคุณผู้ชมอ้าว so beautiful อ่ะ
อะไร
เดี๋ยวเรามาลอง ดูดิเมกาลาบาโลมีคนใช้เต็มเลยอ่ะ แม่งโคตรแพงเลยท่าแต่ละท่า นะครับผมมาเราลองไป ballistic ballistic อยู่ไหนวะ ballistic Ballistic อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหา Ballistic ไม่เจอ
3, 2, 1, go!
เดี๋ยว <laughs> ผมหา Ballistic ไม่เจอคุณผู้ชม เฮ้ยเพลงเมื่อกี้โคตรมันอะสกอร์600,000 กว่าคุณผู้ชม ลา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  อ่ะ Ballistic เอาแบบ remaster โอ้โหคุณผู้ชมเมื่อกี้เล่นจน ขนตูดลุกอะ มันผิดเยอะได้นะเว้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้สกอร์600,000 กว่า ว่าไปแล้วแน่ยังไง Ballistic remaster กับ เอานี้ดิ นี่ไม่ normal hard เอานี้อยู่แล้วเฮ้ย ต้องเป็น Ballistic แบบโคตร hot
3, 2, 1, go!
มาแล้วมาแล้วแล้ว Ballistic Ballistic คุณผู้ชมโอ้เพลงยาว6 นาที เอาเว้ยเอาเว้ยสาวเท่สาวเท่เดี๋ยวผมจะเงียบๆให้คุณผู้ชมฟังเพลงแล้วกัน แล้วดูความยากของมันไว้ด้วย ว้า เฮ้ยเท่อยู่ อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมดังหน่อยครับ มันต้องกดเยอะ เฮ้ยอาจจะทำแบบหลอกผู้เล่นใหม่มาเล่นเพลงนี้ไหม ก็มันจะง่ายกว่าเดิมนะเนี่ย มันเหมือนจะเปลี่ยนที่ใหม่เลยวะ โอ้ โอ้โคตรมัน อยากลองฟังของจริงแล้วแบบ remaster แน่ยิงพลัง ชาลาเฮชาลา พี่ไปนั่งเฝ้าหน้าบ้านให้หน่อยไป โอ้2 นาทีแล้วคุณผู้ชม เพลงนานอยู่นะ ทำไม เพลงที่มันเอามารอบนี้รู้สึกจะแบบนานๆทุกอันเลย <laughs> เฮ้ยเอาคว้างไม้ละจังหวะนี้ ไม่พอใจแล้วเป็นโอ้พิเศษ โอ้ รัวเยอะจังวะ อ้าว โอ้ เชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย500,000แล้วคุณผู้ชมจะ600,000 Undertale แล้ว แหมยิงพลัง โอ้คุณผู้ชม จบกันไปแล้วสำหรับ Ballistic Retrospect Remix นะครับ โอ้โห แม่ง <laughs> แต่ละเพลงนี่โอ้โห ปั๊มคะแนนได้อย่างดี ปั๊มตังค์ได้โคตรดีเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ชอบคลิปรีวิวเพลง รีวิวท่าอะไรพวกนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย